สวัสดีค่ะ สวัสดี มื้อนี้ก็มาพ้อกัน Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดค่ะ ไก่ค่ะ ไก่ ผัดไก่เนาะค่ะเนาะ ผัดไก่น้ำมันหอยค่ะ มื้อนี้ราดด้วยกระเทียมเจียว ราดด้วยกระเทียมเจียว เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนของหนูดีเลยค่ะว่ามีหยังแหน่ มื้อนี้แดดออกเด้อค่ะเด้อ แดดข้างนอกออกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นหน้าฤดูใบใบใบไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้หนูดีพามาเฮ็ด ไก่ผัดน้ำมันหอยราดด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยค่ะ หนูดีสิใส่เนาะค่ะหนูดีหั่นเรียบร้อยค่ะ ตามด้วยนะคะ กระเทียมขิงต้นหอมพริกหยวกใหญ่ค่ะ พริกหยวกใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็หัวหอมค่ะหัวหอมซอยเป็นชิ้นน้อยๆเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ต้นกระเทียมค่ะตามไปด้วยพริกเนาะค่ะเนาะ แต่กระเทียมค่ะกระเทียมนี่หนูตีโขกแล้วเดี๋ยวหนูดีสิเอาไปเจียวค่ะ ก็ตามไปด้วยเครื่องปรุงค่ะซอสหอยนางรมค่ะหัวใจหลัก ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะนะคะเด้อแล้วก็ตามไปด้วยไก่ค่ะ ไก่ไก่อันนี้หนูดีเอาออกจากไอ้ โครงมาแล้วเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็จะเอาไปล้างแป้งจักหน่อยค่ะ ดังจากนั้นหนูดีถึงสิเอาไปทำการปรุงเครื่องค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปแป้งค่ะ แป้งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ล้างด้วยแป้งค่ะ แป้งเนาะค่ะเนาะ หนูดีสิล้างน้ำเปล่าอีกรอบค่ะ มันก็สิได้เนื้อไก่ที่สะอาดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ได้เนื้อไก่แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นหนูดีถึงสิเอาไปผัดค่ะ อันนี้เนื้อไก่ที่ล้างแล้วเนาะค่ะเนาะ เด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวหนูดีจัดการผัดไก่ก่อนค่ะ ใส่เนยค่ะ เดี๋ยวหนูที่ทำกัน ผัดไก่ก่อนนะคะเนาะ นี่หนูดีใส่เนื้อไก่ลงค่ะ หนูเอาเนื้อไก่ลง คั่วก่อนนะคะเนาะหรือผัดก่อนค่ะ พอผัดเนื้อไก่ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะเนื้อไก่ได้ที่แบบนี้ แล้วก็เอาออกค่ะ ตักออก ก็อย่าลืมหยอเกลือไปนำเด้อค่ะเด้อหยอเกลือหน่อยนึงค่ะแต่ว่าบ่จำเป็นต้องหลายเพราะว่าอหยังคะไอ้เนยแข็งที่เราเอาใส่ไปนี่ มีรสชาติเค็มอยู่แล้วค่ะ อันนี้หนูดีเอาออกค่ะ พอมันสุกแล้วเนาะค่ะ สุกแล้วก็สิเอาออก แล้วก็สิไปผัดเครื่องค่ะผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมันหอยลงผัดก่อนกับเครื่อง หนูดีก็ใส่เนยค่ะ เนยนี่ใส่แค่ห้ากรัมก็พอค่ะ ผัดกระเทียมผัดพริกค่ะ หนูดีใส่เทียเดียวเลยค่ะ หลังจากนั้นหนูดีใส่น้ำมันหอยค่ะพอได้กลิ่นหอมกระเทียมแล้ว แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมค่ะชิมให้มันได้รสชาติเนาะค่ะเนาะ ว่า มันนัวไปมันแซ่บไป หรือมันจั่งใดมันขาดอิหยังขาดน้ำปูน้ำปลาเติมเข้าไปค่ะเพื่อให้มันได้รสชาติเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อืม เป็นอันว่าพอดีค่ะ ก็มีกระเทียมมีต้นหอมมีขิง แล้วก็ มีซอสหอยนางรมสามสามช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยต้นหอมค่ะต้นหอม แล้วก็ชิมค่ะ แล้วก็อ้อ ซอสหอยซอสหอยนางรมนี่สามช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ชิมค่ะชิมมันรสชาติเจ้าของ แซ่บแล้วก็ โอเคค่ะ เอาไก่ลงเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิเจียวกระเทียมเจียวโรยจักหน่อยค่ะ ก็จะได้เป็น ไก่ผัดน้ำมันหอยราดกระเทียมเจียวค่ะ วันนี้ ผัดไก่น้ำมันหอยหนูดี ชิมได้รสชาติ เดี๋ยวหนูดีสิตักเสิร์ฟค่ะ ตามไปด้วยกระเทียมเจียวค่ะ อันนี้หนูดีเจียวเรียบร้อย ฟังเสียงกรอบค่ะ เดี๋ยวหนูดีจัดการเอาโรยค่ะ ไก่ผัดน้ำมันหอยราดด้วยน้ำกระเทียมเจียวค่ะ เป็นเป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ไก่ผัดน้ำมันหอยราดด้วยกระเทียมเจียวหนูดีค่ะ วันนี้พร้อม พร้อมกับข้าวถ้วยหนึ่งค่ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินค่ะ มื้อนี้มาแซ่บนำกันค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อือหือ